พ่อใหญ่เจ้าคือพาหมู่ข่อยมาเก็บไก่แต่เฮ็ดนี่
โอ้ยอยู่ใกล้บ้านมันสิทันคนซั่นบ่หมู่เจ้าว่า
เออก็แม่นอีหลีหั่นละ
อยู่เทิงดงนี่ละเห็ดมันหลายหั่นแต่ว่าก็ต้องระวังจักหน่อยอย่าพากันเก็บเห็ดเพิ่นเด้อล่ะเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังนี่
ข่อยแฮ่งได้ยินข่าวอยู่ว่าช้างไล่เหยียบคนตายหั่น
โอ้ยสาธุให้เห็นแต่เฮ็ดเด้ออย่าให้พอเด้อสางหั่น
คิดไปคิดมาข่อยละย้านคันช้างไล่ข่อยสิแล่นทันหมู่บ่ล่ะนี่
ห่วยเห็นว่ามันก็บ่มาไล่ไว้ไล่ว่าปานนั้นดอกเว้ยอย่าพากันย่านคือหลายเออพากันเก็บอยู่เลาะนี่เด้อเดี๋ยวข่อยจะขึ้นไปลาดตระเวนเมืองทางเทิงก่อน
พ่อใหญ่ถ้าเห็นช้างก็เอิ้นมาบอกดิเด้อ
เออ
ย้านปานใดก็พากันมาเนาะหมู่เฮานี่ก็ได้
ป๊าดเจ๊จงเฮ็ดลายคือพ่อใหญ่แฮกว่าอีหลีเบิ่งดูพุ่นน่ะ
อุ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนเนาะ
ฟ้าวเก็บเอาฟ้าวเก็บเอายายจง
อุ้ยยายเตี้ยข่อยละลืมคักลืมแน่แหม
จะลืมหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยแม่เสี่ยวเพิ่นมายามมื้อวานนี่คุยกันไปคุยกันมาเพิ่นละว่าเพิ่นอยากได้ยาสีฟันแอตตาแซน
เอ้า อยากได้กะจิยะอีหยังก็โทรสั่งเอาแล้วแหละก็นำบุญมาพันดวงหันเด้เบอร์โทรศัพท์กะ 0894223471 ปัดส่งฮอดเฮือนบุญตัว
โอ้ยมันบ่แม่นจังซันเพิ่นอยู่สองเฒ่าโทรสั่งซื้อบ่เป็น
บ่
ข่อยก็เลยว่าคันจังซันสิโทรสั่งซื้อให้ดอกมื้ออื่นจังเข้ามาเอาเด้อซันดอก
โอ้
ข่อยมาคือลืมคักลืมแน่แต่ล่ะยายเตี้ยเฮ็ดจังไดล่ะหึ
โอ้ยกลับเมื่อจึงสั่งก็ได้ดอกเดี๋ยวเพิ่นก็มาส่ง
เอาจังสั้นบ่
เออฟ้าวมาเก็บให้มันได้หลายๆจังค่อยเมื่อ
เออเนาะ
ยายจงยายจงพ่อใหญ่แฮกเราเป็นหยังบัดนี้เราคือแลน
ใส่ล่ะว้ายบ่แม่นสร้างไล่แล้วบ่ยายเตี้ย แล่นแท้แม่ไทเฮาก็ได้
เอออีเตี้ยกับยายจงแล่นให้หยังง้อบ้านนี่บ่มันเห็นช้างบ่ว้าย
ว้ายพ่อใหญ่แฮกคือแล่นเร็วแท้ไปทางใดล่ะ
พุ่นพุ่นพุ่นแล่นไปทางสวนยางพุ่นเอ้าคือแล่นไปทางนั้นเนาะบาดนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ อย่าแล่นไปทางพุ่นเด้อมันมีช้าง
ฮะมีช้างบ่ติว้าย
พ่อใหญ่แฮกโอ้ยเจ้าคือพาข่อยแล่นคักแล่นแน่แท้
โอ้เบาหวานกูขึ้นเลยบาดนี้
โอ้ยโอ้ยจะแม่นเฮ็ดบาปข่อยคักเนาะตายตายตาย
พ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดนี่หยังเจ้าคือแล่นเดี๋ยวนี้แล้วนางค่อยสิลงบัดนี้ล่ะ
แม่นเห็นอีหยังก็บ่บอกจังได๋จังแล่นหนีจากหมู่วะนี่แหม
เอาหมู่เจ้าพากันแล่นนำก้นข่อยให้หยังซั่น
ว้ายก็แล่นตัวเจ้าพาแล่นเนาะ
เห็นเจ้าแล่นเขาก็แล่นนั่นแหล้วกูตกใจนึกว่าเจ้าเห็นช้างเว้ย
เอากูเห็นสูแล่นกูก็ตกใจคือกันแต่มึงตัวฮ้องบอกกูว่าช้างช้างอยู่หั่น
โอ้ยมันบ่แม่นช้างจังซันข่อยย้านเจ้าตกช้าง
อยู่อาย ย่านตกช้าง
เออ
โอ้ยหามึงเอ้ยเนาะ กูได้ยินมึงฮ้องกูละว่าแม่นช้าง
อันที่แรกเจ้าเห็นหยังสันเจ้าคือแลน
เจ้าเห็นช้างบ่
โอ้ยบ่แม่นช้างแม่นเสือดอก
แน่บ่เห็นช้างเจ้าแล่นเห็นหยังสั่นน่ะ
ว้ายกะแลนนั่นตัวแต่มันไหลตอดเนาะ
ว้า แตนไหล
เออ
โอ้ยรถตัวข่อยแล่นจนหัวสักหัวขวมเนาะพ่อใหญ่แฮกตกลงนี่แตนไล่ดอกวะติ
แม่น
โอ้ยก็นึกว่าเห็นช้างเห็นเสือเนาะ
ผู้สาวเอ้ย ผู้ข้านี่ก็มีนามอยู่แล้วว่ายูชีจิน จากเรื่องชีวิตเพื่อชาติ รักนี่เพื่อเธอ
โบ้ยบักพระเอกเกาหลีไงเอ้ย
อยู่มากะหลายฟ้าหลาปีแล้ว ยังบ่มีผู้สอนได้นอนข้างอยู่ผู้เดียวสั่นแล้ว
ปาดทกขาดขนาด
มื้อนี้ว่าสิออกไปหาน้องหญิงจักคราวก่อนนะ
แม่นไผล่ะน้องหญิงนั่น
เอากะข้างโมย้อนหั่นเด้พ่อใหญ่เจ้าบ่ได้เบิ่งบ่
คือสิมาคักเนาะอันซีรีส์เกาหลีนั่น
ว่าสิส่วนไปลองแยงจักหน่อยเทื่อได้กุ้งมากก้อยแม่นพ่อได้ดอกไซแรงสั่นแล้วพ่อใหญ่เอ้ย
เออ มาสั่นเถาะบ่ได้แท้ก้อยกุ้งนี่มันอาหารเกาหลีตัวนี่แหมพริกข้าวคั่วบีบมายองเนสใส่คักๆเนาะมัสตาร์ดตัดปุ้ย <laughs>
บ้านเจ้าตีผ้ากันเอามายองเนสกับมัสตาร์ดมาใส่ก้อยกุ้ง
เอาก็อาหารเกาหลีเนาะ
หือ
ตกลงแล้วตัวสิไปไสก็เดี๋ยวนี้
ข่อยว่าสิไปส่งของให้ลูกค้าพ่อใหญ่
ขายหยังล่ะเท้า
เอาให้เจ้าทายเบิ่งดูเอาว่าหน้าตาหล่อๆคือพระเอกเกาหลีคือข่อยนี่สิขายอีหยัง
ให้ทายบ่
แม่นล่ะครับพ่อใหญ่
หน้าตาแบบนี้มันต้องขายไร่ขายนาขายเงินขายซ่านเท่านั้นแล้ว
โอ้ยจังแม่นเว้าบาปข่อยเนาะเจ้าก็ได้
เอาก็ให้ทายเนาะขายหยังสั่น
ผลิตภัณฑ์ดีท็อก M2
มันเป็นจังไดล่ะผลิตภัณฑ์ M2 นั่น <laughs> ไปสั่งซื้อไสละบาดนี่
สนใจสั่งซื้อได้ที่ดีเจบ่าวบุญมาพันดวง เบอร์โทรศัพท์ 0894223471 เข้าใจตรงกันเด้อ
เออ
เอาพ่อใหญ่นี่แหม
ป๊าดเฮียนอีอันนี้แหม มาเฮ็ดนานแล้วแท้เฮ็ดก็เฮ็ดหลังใหญ่โพดเหลียวเบิ่งต่อไฟนำเฮาใกล้สิพอเดือนล่ะยังบ่ทันได้แล้วอยู่ เจ้าของก็จะแม่นใจง่ายให้เขามาต่อไฟมื้อวานนี่ก็เอาสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงยาสีฟันแอตตาแซนมาฝากเฮา0856471234ก็ลืมถามเจ้าของก็ได้จักสิแล้วยามใดเฮือนเพิ่นนั่นเบิ่งดูจนค่ำจนมืดสร้างก็ยังเฮ็ดงานอยู่ใส่เข้าไปไฟกูหั่น พวนหลังบ้านก็ซักผ้าบัดนี้แม่มลูกชายมันเบิ่งทีวีพร้อมบ่แม่นเล่นเกมซ้ำบ่หั่น ทุ่มหนึ่งล่ะก็ยังพากันเฮ็ดงานเสย ฮึเปิดสปอตไลท์อีกละบักอันนั้น มึงมาเฮ็ดโอแม่มึงหยังน้อยามนี่บาดนี่ มันบ่เห็นหุงบ่เหรอโอ้ยปิดไฟก่อนดอกสันกูตาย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 คันเขาบ่ซอยค่าไฟตายแท้ๆกู อีหยังก็บ่ได้ใส่น้ำเขา นางนางเอ้ยนาง ลา
จ้าเป็นหยังแม่
แม่ปิดไฟนอนละเด้อ แม่บ่ได้ใส่ไฟเด้อ
จ้าห่วยคือนอนแต่เว้นแท้
นอนตัวมันเปลืองไฟเนาะตายกูตายนอนหลับบ่เนาะบาดนี่ สปอตไลท์สองหลอดเลยบาดนี่แม่งตู้เชื่อมเหล็กดังอยู่กาดกาดอยู่ ใส่เข้าไปคักๆไฟกูน่ะอีนั่นก็จะไม่นั่นตากให้ผ้านั่นปั้นอยู่หั่นละเฮ้ย
สวัสดีครับเชิญเลยครับเรียกเบิ่งโลดเด้อทุกอย่าง20 บาทครับเชิญเรียกซื้อเรียกหาได้เลยครับเด้อสิเป็นกะละมังตังตะกร้าถังขยะไม้แขวนผ้าฝาซี่ไม้ตียุงถุงใส่ของแนวร่องแก้วเรียกแล้วแล้วทุกอย่าง20 บาทครับ
โอ้ทุกอย่าง20
แม่นครับเรียกเบิ่งเอาโลดเด้อ
อ่ะเอาเท่านี้ละสันกระจาดใส่บักพริกไม้แขวนผ้าตังนางทานไฟฉายเอา20 บาทได้เนาะ
แม่นเฮ้ย
เอาไม่หยังละบัดนี่
ห่วย20 บาทจังไดเดี๋ยวนี้มันก็80 บาทแล้วเนาะอันนั้นก็20อันนี้ก็20สี่อย่างก็80ซั่นตัวสิมาเดเงินใบเศร้ามาให้จังไดอยู่นี่มันมาสิพอ
เอาคือว่าทุกอย่าง20สั่นเว่าจังสี่มันก็ตัวกันเท่านั้นตัว
เอาตัวจังได ทุกอย่าง20สี่อย่างก็80ถูกแล้ว
ทุกอย่าง20หอบมาหลายปานใดก็20บ่แม่นบ่
นั่นแล้วว้าย หอบมาหลายไปไหนก็20
ก็จังสั่นตัว
โอ้ยมันมาแม่นจังซานของทุกอย่างอยู่ในร้านนี่มันอันละ20ทุกอย่างมัน20เจ้าเอามาจากอันก็บวกเบิ่งติล่ะ1 2 3 4 80ของเจ้านั่นน่ะ
เฮ้ยเว้าปิ้นไปปิ้นมาเขียนป้ายก็เขียนบ่ถูกอันนั้น20ก็บ่ว่า
เออข่อยแล้วมันผิดเอง ข่อยสิเขียนป้ายใหม่ก็นะหืออันละ20เออ ถ้าสั่นก็หอบละ20ให้มันเก่งมาแล้วสักกู
เฮ็ดหยังพ่อใหญ่ฮิโน
โอ้ยก็แก๊กๆอยู่นี่ละไปไสแล้วนี่
ว่าสิมาหานี่ล่ะให้ถามแน่
ห้วยถามอีหยัง
อันล่างวัดทีนี่เฮาสิไปหาผู้ใดเหรอ
อิหยังเกาะรังวัดหยังเกาะ
ล่างวัดทีล่างวัดนส3นี่แหม
โอ้พุ่นเด้ก็ที่ดินอำเภอพุ่นเด้มันเป็นหยังซื้อที่ไหมบ่
บ่แล้วก็ที่เก่าอยู่นี่แล้วมันมีปัญหากันแหม
ห้วยมีปัญหาจังไดเดี๋ยวนี้ลักหัวมันโป่งคือดินเพิ่มเดี๋ยวนี้
โอ้ยบ้านติดกันนั่นล่ะพระเจ้าฝังหลักหัวน่ะมันล้ำมาทางเฮาแหมเถียงกันอยู่มื้อเช้าจนสิฆ่ากันหลักเก่ามันอยู่พุ่นหลักเก่ามันอยู่พี่ฝังหม่องใดก็บ่ถูกผันมาว่าเฮาล้ำแดนได้บาดที่นี่
เอาแล้วเป็นจังไดบาดนี้
โอ้ยอีนายนั่นกับข่อยก็เถียงกันหน้าดำหน้าแดงพู้นแล้ว
เอาไปเถียงกันเฮ็ดหยัง
เถียงกับเฮาล่ะบ่พอไปเถียงกับผัวอีกข่อยบ่ยอมข่อยบ่ยอมพู้นแล้วเพิ่นว่า
โอ้ไปเถียงฮอดกับผัวบ่ติแล้วเป็นจังไดบาดนี้
หวยเธอบ่ยอมข่อยก็บ่ยอมคือกันแล้วเป็นหยังเป็นกันวะไปเอาที่ดินอำเภอมาวัดโลด
โอ้ยเนาะเจ้มาได้หมู่เจ้าก็ได้เนาะเฮือนติดกันก็ยังสิบ่เถียงกันอยู่ลักหัวเก่ามันไปไสซั่นน่ะ
ปวกกินเบิดละเด้
เอา ปวกกินเบิด
เออ
ก็หาหลักไม้ไปแทนก็แล้วตัว ฝังหม่องเก่านั่นน่ะสร้างสิไปขึ้นยากแท้
ก็ว่าจังซั่นล่ะเพิ่นหันบ่ยอมข้างบ้านก็สร้างข่อยบ่งึด
แน่จังซั่นแล้วผู้นั้นก็บ่ลงผู้นี้ก็บ่ลงมันก็คุยกันบ่ได้จักเทื่อล่ะเนาะ
ห่วยสร้างเว้ย
เจ้หมานเอ้ย
แม่นหยังพ่อใหญ่ฮิโน่
คนอยู่ใกล้กันถ้อยที่ถ้อยอาศัยกัน ค่อยเว้าค่อยจากันสั่นตัว ภาษาฝังหลักหัวซื่อๆน่ะน้ำขุ่นเอาไว้ใน น้ำใสเอาไว้นอกถนอมน้ำใจกัน เว้าแฮงหลายเขาสิซังเด้การเว้ากับคนนั่นน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นกูบ่อาบ
นั่นแล้วว้าย น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นกูบ่อาบ
เออ
เอ้ย ว่ามันสิเว้าอีหยังไว้เฒ่าห่า คนอุตส่าห์ตั้งใจฟังว่าสิปรึกษาแน่ก็บ่ได้
ลองเบิ่งกันแล้วน้ำเย็น หมู่เจ้าสิไปเถียงกันให้มันเป็นหยังขุดลักเก่าออกเอาลักใหม่ใส่ที่ก็มันอยู่ไสมันสิอยู่หั่นตัวสิไปเถียงกันหาสิแตกหยังหาเขตแดนเก่าก็บ่เห็นบัดนี้แหมแม่นปัญญาอ่อนคักเนาะ
ปรึกษาหยังก็บ่ได้เฮ้ย